ครับกับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel ละกันแหละพระร้อย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พาพี่น้องไปครับไปช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านตามรูปแบบแนวทางชุดบนของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบไหนครับท่านครับท่านช่องต้องตามทีมงานเข้าไปครับพี่น้อง ก่อนจะชมคลิปนี้ครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ รูปแบบแนวทาง บนเนื้อเน้นเน้นแขนแขนครับของน้องเส้นหมี่เนาะ หลายคนหลายคนก็ถามหาอยู่ครับ ชุดบนมาไปอัดมาไปมาแล้วครับพี่น้อง ชุดบน รูปแบบแนวทางจะออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง FC ต้อง ตามทีมงานครับไปบอกไปจากกับน้องเส้นหมี่ครับพี่น้องชุดบนล้วนๆรูปแบบแนวทางไปบอกหลายสีห้างครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับไปบอกไปจากกับ กีฬา เส้นหมี่ครับพี่น้องครับ สวัสดีน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาหอดจัดถึง เก็บเวลาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้ชุดบน
ชุดบน
เออ
เมื่อนั้นก็เอาให้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยไปแล้วเนาะ
เออ
หลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบบนที่เขาให้ไปเป็นสูตรใหม่
เออ
เพราะว่าสูตรเก่าเขาบอกไปแล้วว่ามันบ่ผ่านต่อกันมา3งวด
เออ
เขาก็เลยหยุดสูตรเก่าปัดทิมเอาสูตรใหม่ สูตรใหม่หลักสิบบนได้1 2 3 เรียงกัน1 2 3ส่วนเขาให้เด่นไปแค่2ตัวก็คือ1กับ3อันนี้1กับ3ให้เด่น
หนึ่ง สองสาม
หลักสิบ
เออ
เฉพาะหลักสิบบนเด้
หนึ่งกับสาม
ให้เด่นไป1กับ 3หลักสิบล่างหัน1กับ7
อืม อ๋อ
อย่าหลงอย่าสับสนกัน
อย่าสับสนนะพี่น้อง
1บน 1ล่างเข้าไป
เออ
เด่นอยู่นี่ถ้าแต่ บางท่านก็บอกว่า3บ่มาดอก3ดับ
เออ
ก็ให้เป็นเมืองเป็น1กับ2ก็แล้วแต่พิจารณาแต่ว่าตามสูตรของเขามันเด่นอยู่ที่หลักสิบบนมันเด่นอยู่ที่1กับ 3ส่วนหลักหน่วยเขาให้ไปกับ3
หนึ่งกับสาม เรียนบน
4 8 9 4 ตัวเหมือนเดิมใส่สูตรเก่าสูตรเดิมสำหรับหลักหน่วยบนเพราะว่าหลักหน่วยบนก็ถือว่าเดินดีอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ เมื่อบนคนถามหาอะไรเลยพี่น้อง
3 4 8 9ให้หน่วยบนไป
เออ
สูตรนี้ก็ เดินดีอยู่คันว่าหลุดก็หลุดงวดเดียวนอกนั้นก็เดินดีต่อจังซี่นั่นนะแต่ว่าสูตรหลักสิบบนน่ะมันหัง
เออ
แบบว่าหลุดต่อกันมา3งวดแล้วเขาก็เลยปัดผ่านเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ สำหรับการจับคู่ที่เขาให้การจับคู่บนเฉพาะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
อ่า
เมื่อนั้นเขาก็เกินไปแล้วว่าเขามักอยู่ที่1กับ3กับแมนอีหลีกับสูตรกับมา1กับ3นั่นแหละประมาณนั้น
สูตรหนึ่งสามอีกที
จับคู่กันแล้วได้8คู่เหมือนเดิม
เออ
บ่ต้องกลับเพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยไว้เรียบร้อยแล้วทำเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าท่านใดที่
อ๋อ
กลัวมันพลาด
อ่า
อยากจะกลับไว้กับว่าเป็นหยังจะกลับกันไว้กับว่าเป็นหยัง
อ่า
กลับหลักสิบมาหลักหน่วยกลับหลักหน่วยไปหลักสิบไว้กับว่าเป็นหยัง
กลับไปก็ดีเด้อพี่น้อง
ก็แล้วแต่แมนค่ะก็แล้วแต่
แล้วแต่เนาะแต่ว่าในสูตรเพิ่นบ่ให้บ่ต้องกลับ
แมนค่ะ อันนี้เป็นจับคู่บน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
จับคู่บนแล้วได้มาที่
อัน ซูมให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง
13 14 18 19 33 34 38และก็39
นี่พี่น้อง 13 14 18 19กลับหัวลงมาเป็น16ใช่ไหม
แมน
แล้วก็
ระวัง 16ระวัง19เป็น16 ระวัง93เป็น
อ่า อ่า
96อันนี้ก็คือ เป็นคือจังงวดที่แล้ว
อ่า
เขาให้60มันออก90 กับประมาณนั้นก็ระวังไว้ถ้าผู้ใดที่มักท่านใดที่มัก19ท่านใดที่มัก
อ่า อ่า
39ก็อย่าลืมกลับให้เป็น16แล้วก็36ไว้ด้วยอย่าลืมกลับ
อืม อันนี้เป็นชุดบน
แมนเป็นชุดเต็มแต่ถ้าท่านใดที่บ่มักชุดเต็ม
อ่า
บางคนอาจจะบอกว่าอยากได้เน้นๆแคนๆก็มีให้3คู่เหมือนเดิม
อ่า
มีให้3คู่เหมือนเดิม
ชุดเน้น
ชุดเน้นค่ะ18 34และก็38
18 34 38
แมน
อันนี้เป็นตัวเน้น
เป็นตัวเน้นชุดงบน้อย ถ้าผู้ใดบอกว่าโอ๊ย8โตมันหลายโพดก็นี่
สามตัวนี้
แมนเขาให้เด่นไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
18 34แล้วก็38 แล้วแต่มัก
อ่า
แต่ว่ามื้อเช้านี่มีคน <laughs> บอกว่าสามมันน่ะสิออก33เพิ่นว่า
ไอ้เหี้ย
อันนี้ว่าลูกคือกัน
สายเป่า
แมนสายเป่าปีที่แล้วมันก็ออกเป่าเลยเนาะ
แม่นบ่
ปีแล้วก็411ว่ะ411ล่างอะไรไม่รู้ล่างจำอะไรล่าง92หรือล่าง62ประมาณนี้ล่ะ
โอ้ปีที่แล้วมัน 411
มัน 411คันจำบ่ผิดเด้อ แม่น411นั่นล่ะเพราะว่าจำได้อยู่ปีไก่นี่
เออ
เว้ากันเลี้ยง77ผู้ฟังน่ะเราได้ยินว่า11เพิ่นเลยไปซื้อ11เพิ่นเลยถูกซ้ำ
อ๋อ
<laughs> จำได้อยู่งวดนี้ละ งวดนี้แหละ
งวดของวันที่17นี่แหละเจ๊เอ้ยวันที่16
แม่น วันที่16กุมภาพันธ์นี่แหละ
กุมภา อ
ก็อย่าลืมค่ะท่านบางคนอาจจะบ่มักหลักสิบอาจจะบ่ชอบ1กับ 3ถ้าชอบเลข2ก็เอา2มาจับกับ3
ืม อ่า
4 8 9ก็จะเป็น23 24 28 29ถ้าเป็น23
อ๋อ
24 28 29ถ้าจะให้เน้นที่ตัวใด
อ่า
เขาให้เน้นอยู่ที่ 23แมนชอบ
23 อืม
23ถ้าเอาเป็นเลข2ได้เนี่ย
อ่า
เป็น2แต่ว่าเอามันบ่เด่น
โอ้บ่เด่น
มันบ่เด่นเขามันเด่นอยู่ที่1กับ3
เด่น1กับ3
เด่น1กับ3อยู่หลัก10บนมาจับคู่กับหน่วยกับเป็น3 1 3 1 4 1 8 1 9 3 4 3 8 3 9ให้เน้นไปแค่18 18 34แล้วก็38ที่เขาเน้นให้เฉพาะบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
อื
ชุดล่างเขาก็เน้นให้ไปแล้วกับไปย้อนมึงคลิปได้
ม ยอดไปคีบเอาล่างอ่ะจี
แมนค่ะแต่
แต่ว่าชุด มันนี่เป็นชุดบน
แมนถ้าผู้ใดที่บ่มักชุดเน้น บ่มักตัวเน้น กับพิจารณาตัวอื่น บางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยชอบ16 19กับพิจารณาเมือง
เออ
แต่ว่าในสูตรของเขานี่16 19ก็มีทั้งบนทั้งล่าง ชุดล่างเราก็มีแต่ว่ามันไม่เด่น
แล้วผู้ใด แล้ว แล้วแต่ผู้มัก
แมนค่ะแล้วแต่คนมาก
เอาไงว่า ตัวที่บ่ได้วงก็สิมี13 14 19 33และ 39ระวังนะพี่น้องระวัง
แมนค่ะ ระวัง
ถ้าผู้ใดบ่มักชุดเพิ่นเน้นให้เนาะ
แมนแต่ว่าเขาถ้าเอาตามเขาชอบแบบบ่ต้องเมืองสูตรเขาชอบอยู่ที่13
เพราะว่า 13อ๋อ
มักอยู่ที่13ถ้าเอาแบบตัวบ่เด่นนี่แหละที่ชอบได้นี่แต่ว่าในสูตรแบบ13มันบ่เด่น
อ๋อ เออเออ เออ
มันดันเด่นอยู่ที่18เขาก็เลยต้องให้ไป18เพราะว่าเขาต้องเอาตามตัวเด่นเดี๋ยวเอาตามตัวชอบบ่ได้
เออ อ๋อ
เขาก็ชอบอยู่ที่13
เพราะว่า มีคนมาบอกอยู่เลยพี่น้อง13กระแสมาดีอยู่ในช่วงพักหลังๆนี้เนาะ
ช่วงหลังๆช่วงหลังๆ
ช่วงหลังๆนี่กระแสเดินดีครับพี่น้อง FC เลข 1311แล้วพี่น้อง
แมน
FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา น้องเส้นหมี่ฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
แมนค่ะ
ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ
อันนี้ให้เมืองเป็นชุดล่างน้ำอะ
อ่ะอันนี้ชุดล่างวะเนี่ย
อันนี้ชุดล่าง
อ่า
เพื่อท่านใดลืมอันนี้เป็นล่างนะคะ
อ่า
ล่างอย่างเดียวก็ให้เน้นไปที่15 74แล้วก็75 นี่เห็นว่า16มีทั้งบนทั้งล่าง
หนึ่ง เออเป็นดีๆตอนนั้นพี่น้อง
ล่างนี้เป็น16บนเป็น19กับกลับบนกับหัว
เออ
ไว้ประมาณนั้นถ้าท่านใดที่ชอบเด้แต่ว่าในสูตรของเขามันบ่เด่น
แม่ เออ
ก็เพื่อท่านใดชอบ แค่นั้น
ถ้าผู้มักเนาะ
แม่
แล้วแต่ผู้มักอ๋อเดี๋ยวทั้งบนเดี๋ยวทั้งล่างนี่เป็นบนพี่น้อง
อันนี้บนค่ะ
ชุดจับผู้บนจับผู้ล่างวันนี้ไปเบอร์อะไรพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางสามบ่มักคู่เน้นพี่น้องบ่มัก18บ่มัก34บ่มัก83พี่น้องก็ไปเบิ่งในชุดที่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นมันไปได้เบิดได้พี่น้อง FC ทุกท่าน บ่ว่าตัวเน้นตัวใดก็ได้ ฝากไว้เป็นแนวทาง หาโชคหาหมานพี่น้อง FC ทุกท่านอ๋อโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านผมกับน้องเสนมี กะสมควรจะเวลาครับพี่น้อง FC ทุกท่านสิได้ลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ จบขอบคุณน้องสิมีครับเป็นแนวทางครับ ครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาเบิดแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านทั้งบนทั้งล่างทั้งล่างทั้งบนครบสูตรครับพี่น้อง FC ทุกท่านของน้องสินมี งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ให้โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดเองเสได็จลาลงไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีงามๆครับ